สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมพามาดูของดีนะครับที่กาญจนบุรีอีกที่หนึ่งนะครับที่นี่เรียกว่าวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่ห่มรักนะครับวันนี้พูดคุยกับคุณสิริมนพงษ์พัวนะครับเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่ห่มรักที่กาญจนบุรีสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่แหม่มนะครับพี่แหม่มนะฮะ
ค่ะเรียกพี่แหม่มง่ายๆ
วิสาหกิจชุมชนบ้านไร่ห่มรักหัวชื่อฟังแล้วอบอุ่นมากเลยที่มาของชื่อแล้วก็วิสาหกิจชุมชนที่เราได้ทำจนวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าก็อยากจะเล่านิดนึงนะคะของที่มาของชื่อนะคะชื่อก่อนเลยว่าทำไมถึงชื่อบ้านไร่ห่มรักนะคะ
ครับ
ก็โดยปกติเราตรงนี้จะชื่อหมู่บ้านห้วยไร่
อืม
นะคะบ้านห้วยไร่ทีนี้ตอนที่ทำแบรนด์เนี่ยตอนที่ทำแบรนด์ทำโลโก้เนี่ยของสินค้าเนี่ยเขาถามว่าอยากจะได้ชื่อเป็นชื่ออะไรที่มันเป็นที่มันไม่เหมือนใครเขา
ครับ ครับ
ก็เลยเราก็จะเอาบ้านห้วยไร่มันยาวไป
อืม
เราก็เอาเป็นบ้านไร่แล้วกัน
บ้านไร่
อ่าเอาบ้านไร่ตัดห้วยออกไปซะ
อ่ะฮะ
แล้วก็คำว่าโฮมรักเนี่ยเราอยากจะให้เหมือนสมาชิกที่อยู่ในชุมชนเราเนี่ยมารวมตัวกันแล้วมันเกิดความรักกันโฮมรักเอาไว้
อ่า
นะคะก็เลยเป็นที่มาของบ้านไร่โฮมรักค่ะ
เป็นที่มาของบ้านไร่ห่มรักก็คือที่มาของชื่อ
ค่ะ ใช่ค่ะของชื่อ
ของวิสาหกิจชุมชนนั่นเองนะครับแสดงว่าพี่แหม่มก็ต้องเป็นบุคคลที่ต้องเป็นคนรวบรวมหรือว่าเชิญสมาชิกเข้ามารวมกลุ่มกับเราทำยังไงบ้างนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ๋อใช่ค่ะเป็นการรวมกลุ่มของเราเนี่ยครั้งแรกเนี่ยคือเป็นรวมกลุ่มในการทำอาชีพอย่างเดียวโดยที่ยังไม่มีชื่อนะคะตอนนั้นได้งบของเมื่อปีหกสิบงบประชารัฐอะค่ะก็ได้งบมาได้งบมาทำโครงการในการสร้างอาชีพ
ครับ อือฮึ
ก็มีการรวบรวมของคนในชุมชนเนี่ย
ครับ
เขาบอกอย่างน้อยต้องมียี่สิบห้าคนในการตั้งกลุ่มจัดตั้งกลุ่มนะคะก็พี่มันก็ได้เรียกประชาคมเอาคนในหมู่บ้านเรานี่แหละค่ะป้าๆที่ไม่ได้ทำงานแบบว่าอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าเด็กรุ่นที่สามสิบอัพก็จะเข้าโรงงานอย่างนี้ส่วนใหญ่แต่อาชีพหลักของบ้านพี่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรแต่ส่วนใหญ่อยู่แล้วทำเกษตรนะคะปลูกอ้อยปลูกมันอะไรทำนาพวกนี้ค่ะทีนี้เราก็จะใช้คนที่อายุมากแล้วซึ่งไม่สามารถที่จะไปทำตรงนี้เอามารวมกันเป็นกลุ่ม
อือฮึ ครับ ครับ อืม อืม
ก็ได้ยี่สิบห้าคนเราก็มาคิดว่าเราเรามาใช้ความคิดรวมกัน
ครับ
ว่าเราจะทำอะไรกันดี
ครับ
ก็เลยมาตกลงกันที่ว่าทำไข่เค็มกันดีไหมครั้งแรกเลยนะคะเพราะว่าไข่เค็มเนี่ยมันเป็นอาหารที่คนไทยอ่ะนิยมรับประทานกันแต่ส่วนใหญ่เราสามารถที่มันจะไปทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะก็เลยตกลงว่าทำไข่เค็มซึ่งตอนนั้นนะ
อืม
ในกลุ่มอะไม่ไม่ได้มีความรู้เลยนะคะ
เริ่มต้นจากการทำไข่เค็ม
ค่ะ ไข่เค็มก่อนเลยค่ะ ทำแบบไม่รู้ ทำแบบไม่มีองค์ความรู้
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่จึงมองว่าเนี่ยเวลาคนมาเรียนรู้กับพี่เนี่ยพี่จะบอกก่อนเลยว่าถ้าเราอยากจะทำอะไรเราเนี่ยเราต้องมีองค์ความรู้ก่อนในการที่เราจะทำโดยยึดหลักของพ่อหลวงเนี่ยสามห่วงสองเงื่อนไขเนี่ย
อืม
นะคะในเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงที่ใช้เนี่ยพี่เอามาใช้นะคะทุกวันเนี่ยในกลุ่มเนี่ยยึดหลักธรรมาภิบาลใช้ยังไงดูแลสมาชิกยังไงเนี่ยการตั้งกลุ่มของพี่แบบนี้เลย
อืม
นะคะ
ครับในช่วงเริ่มแรกอย่างที่อ่าพี่แหม่มบอกว่ามันก็เราไม่มีประสบการณ์เนาะ
ค่ะ
แล้วแล้วเราทำยังไงล่ะครับเราหาประสบการณ์จากไหนหรือว่ามีหน่วยงานของรัฐนะครับเช่นเรื่องของพัฒนาชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเสริมหนุนเราตรงนี้บ้างไหมครับหรือยังไง
ค่ะก็ก็ก็เป็น มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องค้นคว้านะคะในเมื่อเราทำแล้วเราเดินหน้าแล้วเราต้องทำต่อ
ครับ ครับ
เพราะว่าเรามีสมาชิก ที่จะต้องดูแลอยู่แล้วนะคะถ้าเราตั้งเราล้มลงไปซึ่งอีกหลายๆพื้นที่ตามที่คำที่พัฒนาชุมชนบอกว่าที่ต้องล้มเลิกไปเนี่ยเพราะว่าทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ
อา
ซึ่งเราเองก็ก็ จะอยู่ในในกลุ่มนั้นนะคะแรกๆเกือบจะท้อเกือบจะทิ้งเกือบจะเกือบจะล้มแล้วเพราะว่า
ก็กลัวว่ายังไงเพราะทำอาจจะไม่ไม่
เพราะว่าเราไม่มีความรู้ในการทำทำแล้วไข่เน่าไข่เสียไม่มีแพ็กเกจที่จะไปจำหน่ายแล้วให้มันเป็นที่ดึงดูดของลูกค้า
อา ครับ ครับ
เพราะนั้นรายได้มันไม่เกิดไง
อืม
งบหนึ่งหมื่นที่ได้มาเนี่ยมันก็จะหมดไปกับการที่เราเอามาลงทุนแล้วเสร็จแล้วพอลงทุนแล้วทำแล้วสินค้าเราไปจำหน่ายเนี่ย ต้นทุนกับกำไรเนี่ยมันไม่ balance กัน
ครับ
จะท้อแล้วเอายังไงดีก็เลยไปปรึกษากับพัฒนาชุมชนเขาก็เลยให้เอาอย่างนี้อยากจะได้ความรู้เรื่องไหนให้แจ้งไปเขาก็จะจัดวิทยากรลงมาอบรมแล้วพี่ก็จะศึกษาจากช่อง
อ๋อ
YouTube ด้วยในการทำนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีช่องทางใน
อา
Google นะคะที่เราสามารถที่จะไปเรียนรู้ตรงนั้นได้ด้วยเอามาลองผิดลองถูก
ครับ อือฮึ
นะคะจนจนเราจนเราหาสูตรได้ลงตัวในการทำเนี่ยลงตัวแล้วเราได้แล้วเราเริ่มทำแล้วเรามองเห็นเส้นทางแล้วเอ้ย สินค้าเราไปได้แล้วนะเพราะอะไรเพราะว่าเราทำในลักษณะแบบไข่เค็มเราไม่เค็มมาก นะคะไม่เค็มมากก็โดยที่เราใช้ในการพอกเพราะปกติไข่เค็มทั่วไปจะใช้วิธีดองเกลือ ดองเกลือก็มีสูตรบางคนเคยมาเคยมาปรึกษาบอกว่าทำไมเขาทำไข่เค็มแบบดองก็เสีย
อืม
ทำดองเกลือก็เสียเพราะอะไร
ครับ
เนี่ยเราเรามันเป็นมันเป็นการบ้านที่เราต้องคิดเราต้องมาค้นคว้าทำไงเราก็เลยแบบเฮ้ยถ้าเราไม่ทำแบบดองเราทำแบบพอกโดยใช้ดินสอพองเพราะโดยทั่วไปแล้วพี่เคยไปดูงานกับอบจนะ เขาเขาพาไปดูที่ชัยยาซึ่งเป็นเค็มชื่อดัง
อา
วิธีกระบวนการเขาว่าเขาใช้พอกพอกดินปลวก
ไข่เค็มไชยา
ซึ่งดินปลวกมันเป็นจุดเด่นของเขาดินดินของภาคใต้เนี่ยมันจะเป็นดินกร่อยซึ่งมีความเค็มอยู่แล้วนะคะดินปลวกที่เรียกว่าดินปลวกนะคะคือดินที่เขานำมาทำพอกไข่เนี่ย
ครับ ครับ
กระบวนการก็ไม่ได้ยากเลยนะเขาก็มาตีดินมามาพอกกับมาผสมกับเกลืออย่างเงี้ย พอตรงนั้นแล้วกลุ่มเราเราเราไม่มีดินปลวก
ครับ
ซึ่งเคยสอบถามในเรื่องของราคาราคาแพงมาก
อะฮะ
แพงในค่าขนส่งที่ส่งมาให้เรา
เออ ต้องเอาดินจากนู่นมา
ใช่
อย่างเงี้ย
ใช่เพราะงั้นเราจะทำยังไงก็เลยใช้ดินสอพองเนี่ย
เออ
โดยดินสอพองเนี่ยเราเราประยุกต์มาจากเมื่อก่อนจะใช้ดินเหนียว ดินเหนียวมันก็หาคนยากมันจะเหนียวแบบได้ที่มันยากมันสูตรมันก็ไม่ลงตัว
ครับ
ก็เลยใช้ดินสอพองซึ่งซื้อได้จาก ดินสอพองเนี่ยมันมาจากสระบุรีนะคะส่วนใหญ่แต่ตอนนี้พี่สั่งจากโรงงานที่ปทุมธานี
ครับๆ อะฮะ
สั่งทีก็ประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยกิโลสั่งมา แล้วก็มากำหนดสัดส่วน สูตรให้มันลงตัวว่าจะเค็มแบบนี้ยังไง นะคะกี่วันยังไงอย่างเงี้ยคือการทดลองทดลองของเราด้วย
อืมเราก็ทดลองไปเรื่อย ๆลองผิดลองถูก
ใช่ทดลองไปเรื่อยใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันจะ ช่วงแรกมันก็ต้องมีเสียบ้างอะไรบ้างเป็นธรรมดา
เสียแน่นอนเลยค่ะเสียเสียต้มแตกอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไข่เค็มเนี่ยบางคนไม่รู้ว่าแต่มัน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 ง่ายนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ง่าย
อืม ครับ
ตั้งแต่กระบวนการเรื่องตั้งแต่พอกยังไงดินดินตะพองที่เราพอกเนี่ยจะต้องอ่ามีสัดส่วนที่ก้อนละเท่ากัน ถ้าไข่บางมาก หนามากไม่เท่ากันเนี่ยเค็มไม่เท่ากันแน่นอน
ครับ
นะคะก็เลยมันก็เลยต้องมีสูตรก็คือได้สูตรออกมาก็คือดินสอพองหนึ่งกิโลเกลือสี่ขีดในการผสมแล้วก็น้ำสมุนไพร เป็นที่มาของไข่เค็มสมุนไพรนะคะที่ที่เราใช้เป็นเป็นเป็นแบรนด์ที่ทำขายอยู่นะคะแบบกล่องแบบนี้เลยค่ะ
อืมบ้านบ้านไร่ห่มรักก็คือ
ค่ะไข่เค็มสมุนไพรบ้านไร่ห่มรัก
อ้อ เป็นไข่เค็มสมุนไพรบ้านไร่ห่มรักนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ทำจน ณ วันนั้นถึงวันนี้ก็สักระยะเวลาเท่าไรครับถึงจะ
ปีนี้เป็นปีที่หกแล้วค่ะที่ทำ
อ๋อเป็นปีที่ หกแล้ว
ปีที่หกแล้วค่ะ
อ๋อ ก็เรียกว่าแล้วขายดีไหม
ก็ก็ก็
ขายดีไหมครั
ขายดีไหมช่วงโควิดขายดีค่ะ
บ? ครับ
ใช้ขายออนไลน์เพราะช่องทางพี่เนี่ยจะขายไม่ได้มีหน้าร้านที่บ้าน
ครับ
ไม่ไม่ได้มีแบบแบบตรงไหนที่ที่แบบ แน่นอนอะแต่จะขายออนไลน์ซะส่วนใหญ่ขายในช่องในเพจเป็นเป็นเพจของบ้านไร่ห่มรักนะคะ
ครับ ครับ อะฮะ
ก็จะให้ลูกค้าทักเข้ามาก็มีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไปออกบูธกับหน่วยราชการ เพราะว่าทางเพราะว่าเราเหมือนเราไปเข้าเป็นโอท็อปเนี่ยสินค้าโอท็อปเนี่ยนะคะ
อืม
เขาจะมีชื่ออยู่ที่ทางอำเภอจังหวัดเนี่ยเขาก็จะเวลามีออกบูธเนี่ยเขาก็จะ เชิญเราไปค่ะไปออกบูธด้วย
เวลาเขามีงาน
ใช่งานโอท็อป
เอ่อ งาน โอท็อป เหมือนที่เป็นงาน
ใช่ค่ะ
โอท็อป โดยเฉพาะหรือว่า
ของจังหวัดเนี่ยค่ะ
งานอื่น ๆ เราก็ไป ไปร่วมด้วย ถ้าเกิดว่าเขามีในส่วนของเป็นสินค้าชุมชน
ไปค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ ก็เปิดช่องทาง เปิดโอกาสให้กับ
ใช่ค่ะ
อ่า เราไปไปจำหน่ายขายออกสู่ตลาดได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ไปทดลองด้วยว่ามัน
ทดลองตลาดแล้วความให้คนรู้จักกลุ่มเรามากขึ้น
เอ่อคนชอบไหม อา
ใช่ค่ะ
อืม
รู้จักมากขึ้นแล้วก็ ซึ่งส่วนใหญ่ที่ลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับมาซื้อซ้ำบอกว่าเป็นไข่เค็มที่ไม่เค็มมาก
ครับ ไม่เค็มมาก
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของไข่เค็มเราเนี่ยเราจะใช้เกลือโพแทสเซียมซึ่งเราไปเข้าโครงการกับอุตสาหกรรมภาคแปดที่สุพรรณ อาจารย์ก็จะแนะนำในเรื่องของ แล้วเขาถามว่าอยากได้อะไรพี่บอกว่าพี่อยากได้ไข่เค็มที่ ลูกค้ารับประทานแล้วเนี่ยดีต่อสุขภาพ
อา
ก็เอ๊ะมันจะดียังไงอะไข่เค็มมันก็ไตอยู่แล้วใช่ไหม
เออ เออ มันจะดีต่อสุขภาพยังไง
เขาก็เลยไปคิดค้นโดยให้อาจารย์จาก เอแบค มาเป็นพี่เลี้ยง
อือฮึ
ก็ทดลองกันในเรื่องของเป็นเป็นเป็นเกลือโพแทสเซียม ก็คือเป็นเกลือวิทยาศาสตร์ชนิดหนึ่ง
ครับ
มีความเค็มเหมือนเกลือ ไอโอดีนทั่วไปเลย แต่ว่าโซเดียมต่ำกว่า เท่านั้นเอง เอามาเป็นส่วนผสมในการพอก
อืม ก็เลยทำให้มันเป็น
นะคะ
กลายเป็นว่าไข่เค็มของพี่ก็คือเป็นส่งเสริมสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ
คือเราคิดมาก็ต้องเกิดประโยชน์ในหลายด้าน
ดีต่อสุขภาพด้วย ใช่ค่ะ
ทานได้แล้วก็เน้นสุขภาพดีด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยพี่ก็จะเน้นนิดนึง อย่างกับดินตัวพองที่เรา มันจะต้องแกะออกเพื่อนำไปต้มไข่ใช่ไหมที่พอก ถ้าทิ้งโดยเปล่าประโยชน์เนี่ยพี่ว่ามันก็จะเสียดาย พี่ก็จะใช้เอาไปเอาไปใส่ไว้ที่ดินที่รอบๆโคนมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมอะ เพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยบ้านเราเนี่ยเป็นเป็นดินทราย ปกติมะพร้าวน้ำหอมถ้าจะให้น้ำหวานมันต้องเป็นดินกร่อย ทีนี้มันกร่อยหมายถึงว่ามีความเค็มนิดนึงเราก็ใช้ดินตะพองที่เราเหลือจากเราแกะไข่เนี่ยเอาไปไว้รอบโคนมะพร้าว
ครับ อะฮะ
นะคะ แล้วแล้วมันจะทำให้มะพร้าวที่ออกลูกออกผลเนี่ยมีน้ำหอมหวาน
อา
นะคะเป็นเนี้ย
โอ้โฮพี่แหม่ม อ่า คือทุกอย่างเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คือทุกอย่าง เอาให้แบบ
ก็
เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เอ่อ ส่วนผสม ก็คือเราก็ต้องคิดว่า
ใช่ค่ะ
เอ่อ จะเกิดประโยชน์กับคนที่มาซื้อมาใช้ยังไง แล้วก็
ใช่ค่ะ
เอ่อ นอกจากนี้สิ่งที่เราทำแล้วก็เหลือเนี่ย เอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกยังไงด้วย
ใช่ค่ะเราไม่ทิ้งให้มันเป็นภาระของสิ่งแวดล้อม
อ๋อโอ้โฮ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ล่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่ห่มรัก
ใช่ค่ะ
จากไข่เค็ม
ใช่ค่ะ
ที่ลองผิดลองถูก จนกระทั่งวันนี้ เป็นแพ็กเกจสวยแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ แล้วนอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์อะไรอีกบ้าง แล้วก็เกี่ยวโยงกันด้วยไหมครับ
อ๋อ ผลิตภัณฑ์เนี่ยเกี่ยวโยงแน่นอนนะคะเพราะว่าเรามองว่าอ่ามันจะมันเป็นการเพิ่มมูลค่า
อืม ครับ
ก็คือการทำหมี่กรอบ เป็นหมี่กรอบไข่เค็มแบบนี้เลยนะคะ
เป็นหมี่กรอบไข่เค็ม
ใช่ค่ะเป็นหมี่กรอบไข่เค็มแบบนี้เลย
หมี่กรอบ เอ่อ จริงๆแล้วมันมี มันมีไม่ใช่ไข่เค็มก็ได้
ใช่ค่ะ
มันยังไงฮะ
มันสามารถที่จะเป็นรสผลไม้
รสผลไม้สับปะรดอะไรก็ได้หมด
นู่นนี่นั่นได้ได้หลายใช่ค่ะ
แต่ว่าเราก็นำมาเป็นไข่เค็มของเรา ไข่เค็มเนี้ย
ใช่ค่ะ สืบเนื่องมาจากว่าเวลาเราทำไข่ต้มเนี่ย ต้มต้มเพื่อจะให้มันเป็นต้มสุกเนี่ยนะคะ
อะฮะ ครับ
มันจะมีอาการแตกร้าวของไข่อยู่แล้วนะคะไข่แตกไข่ร้าว
อ๋อ
ซึ่งเรา มัน มันไม่สามารถเอาไปจำหน่ายต่อได้
ครับ
นะคะ เราก็ทำไง เราก็ใช้ไข่แดงที่ ที่ ที่ ที่มันเราต้มแตกเนี่ย เอามาเป็นส่วนผสมกับน้ำที่เราเคี่ยวหมี่
ครับ
ค่ะ มันก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่า เราเราไม่ต้องทิ้งส่วนที่มัน ที่มันแตกหักไปด้วย ที่ ที่ไข่แตกนั้นด้วย เอามาใส่เป็นหมี่กรอบไข่เค็ม
อืม
ซึ่งมันจะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งสินค้าที่ ที่ไม่ ไม่เหมือนใคร ยังไม่มีใครทำนะคะ หมี่กรอบไข่เค็มเนี่ย
อ๋อ
พี่พี่พี่ search ดูแล้วไม่มี
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมี่กรอบผลไม้ หมี่กรอบนู่นนี่นั่นหลายอย่าง แต่ว่าไข่เค็มนี่ยังไม่มี
อืม
เราก็ใช้ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยที่มันมีอยู่เนี่ยต่อยอดแล้วก็เพิ่มมูลค่าไป
อืม
นะคะ ให้มันแปลกไปอีก
แล้วอย่างหมี่กรอบเนี่ยครับ ขออนุญาต อันเนี้ยคืออยู่ได้นานไหมครับ?
ถ้าหมี่กรอบอันเนี้ยนะคะ ของเราจะไม่ใส่สารกันบูดเลยนะคะ ไม่มีสารกันบูดใดๆเลยนะคะ เคี่ยว เคี่ยวสด สมมติจะเน้นทำใหม่ แต่ว่าถ้า ถ้าทำแบบนี้อยู่อย่างเงี้ยได้ สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วัน
สิบห้าถึงยี่สิบวัน
นะคะแล้ว แล้วใคร เอ่อ หมี่กรอบสูตรเนี้ยสามารถใส่ตู้เย็นได้
อือฮึ
เพราะเราไม่ได้ ไม่ได้แม่แซ่ให้มันแข็งมากนะคะสามารถไปเป็นของฝากได้
ครับ
ทานเล่นได้
อา
นะคะ เนี่ย
จุดเริ่มต้นไข่เค็มแล้วมาเป็นหมี่กรอบอย่างที่ผมถืออยู่นี้ก็ทำยากไหมครับ
มีปีกรอบ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมันต้องหาวิธีลองผิดลองถูกเหมือนกับไข่เค็มนั่นไหม?
ทำ ก็คล้ายๆกันนะคะ เพราะว่าหมี่กรอบเนี่ยเราก็ไปดูแบบที่บอกไปเรียนรู้กับคนที่ทำเป็น
อืม เพราะว่าคืออาจจะทำมีสูตร คือคนทำหลายคนเยอะแล้ว แต่ว่าทำให้มันอร่อยนี่ยากนะ
ค่ะ ยากค่ะ ยากค่ะ
ครับ
อ่า แต่ อ่า จากที่ลูกค้า confirm มานะคะ เนี่ย ไอ้หมี่กรอบเนี่ยมีรสชาติที่เข้มข้น
อืม
เนื่องจากว่าวัตถุดิบที่เราใช้เนี่ย เพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกน้ำตาล อ่า น้ำตาล แล้วก็ อ่า ที่เป็นส่วนผสมอะนะคะ สี อ่า ไข่ อะไรพวกเนี้ย แต่ของเราจะ จะใส่ทั้งซอสพริก ซอสมะเขือเทศ น้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาว น้ำมะขาม เราจะเน้นน้ำมะขาม
ครับ
น้ำมะขามเนี่ยจะให้ความเปรี้ยว แล้วเปรี้ยว แล้วเปรี้ยว เราใส่น้ำมะนาวด้วย มะนาวจะเปรี้ยวหอม แต่ว่ามะขามเนี่ยจะเปรี้ยวแบบ แบบ แบบเปรี้ยวขึ้นจมูกอะนะคะ มันจะมีความกลมกล่อมและอร่อยกว่า
ครับ
ค่ะ แล้วยิ่งใส่ไข่เค็มในการเคี่ยวไปด้วยเนี่ย มันจะยิ่งสุดยอดเลย
อา
ได้ความหอมของไข่ด้วย
อา
ค่ะ
โอ้โฮ นี่ต้องชิมนะ เพราะว่าในนี้เขาเขียนเอาไว้นะครับว่าให้ลองพิสูจน์นะครับ รสชาติกลมกล่อมอร่อยท้าพิสูจน์ลองเลย
<chuckles> ใช่ค่ะ
และเขียนอีกว่าปลีกส่ง แสดงว่าเราขายปลีกแล้วก็ขายส่งด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยังไงครับ?
อ่า การ การขายปลีกเนี่ย เราก็ขายกับให้ลูกค้าทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นขายออนไลน์ ขายขายออกบูธอย่างเงี้ยนะคะ
ออนไลน์ ช่องทางออนไลน์ ออกบูท
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ส่งอยู่ที่โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม
อืม
เราเป็นเครือข่ายที่นั่น
อืม
ในโครงการนะคะ ก็มีหมี่กรอบมีไข่เค็มไปส่งไว้ที่นั่นวาง
ครับ ก็ถ้าไป เอ่อ โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มที่ราชบุรี
เขาชะงุ้มนะคะ
ก็จะ
ใช่ค่ะ
เห็นผลิตภัณฑ์ เห็นเห็นหมี่กรอบ
ใช่ค่ะ
เอ่อไข่เค็มนี้ของบ้านไร่ห่มรักอยู่ที่นั่นด้วยโอเค
วางอยู่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อะต่อจากนั้นมีอะไรอีกบ้างครับ
ค่ะ
นอกจากที่หมี่กรอบแล้ว
อ่า มี หมี่กรอบนะตอนนี้ก็ยอดก็ขายก็ค่อนปัง ค่อนข้างปังนะคะอ่าเพราะว่าลูกค้าจะสั่ง
อืม
เนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยมีออเดอร์มาแล้วเกือบสามร้อยกล่องแล้วค่ะ กล่องใหญ่แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะแต่แต่แบบนี้สำหรับเป็น
อ๋อ หมี่กล่องใหญ่ คือมีหลายไซซ์
แต่แต่แบบนี้จะเป็นแบบของฝาก ถ้าขายของฝากแบบเนี้ย
เป็นทำเป็นของฝากก็ได้เออ
ใช่ค่ะมันจะมีหูหิ้ว
มันจะงี้จะสวยไง
ใช่ค่ะ เป็นของฝาก เวลาไปเอาไปเอาวางสถานที่ท่องเที่ยวเงี้ยค่ะ
ครับๆเวลาซื้อไปฝากญาติ
ลูกค้าจะชอบเอาซื้อไปเป็น
ๆก็ซื้อสะดวกนะสะดวก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เขาบอกแพ็กเกจน่ารักดีอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
นะคะ นอกจากหมี่กรอบแล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของบ้านไร่ห่มรักนะคะที่ล่าสุดก็คือน้ำอ้อยคั้นสดค่ะ
ๆ ครับ น้ำอ้อยทานสดนี่อยู่ข้างหลังผมนี่เป็นขวดๆเออ
ค่ะ ใช่ เป็นขวดๆแบบนี้เลย เริ่มต้นเนี่ยคือเนื่องจากว่า ถิ่นบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะปลูกอ้อยกันส่วนใหญ่
บ้านเราคือที่นี่ที่
แต่คือคือพื้นที่
พื้นที่คือที่ไหนนะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ของเขาเรียกบ้านห้วยไร่ค่ะ
บ้านห้วยไร่ตำบล
บ้านห้วยไร่ตำบลพังตรุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
พังตรุ ท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีก็คือ
ใช่ค่ะ
เรามีพื้นที่บางที่ทำเป็นไร่อ้อย
ใช่ค่ะเป็นอ้อยเข้าโรงงาน
ออกเข้าโรงงาน
เป็นข้าวโรงงานอยู่แล้วทีนี้เรามองว่า
อ่า
พื้นที่แบบนี้เราสามารถที่จะปลูกอ้อยได้อีก
ครับ
เราจะทำยังไงให้เพิ่มมูลค่าเราก็มองว่าถ้าเป็นอ้อยคั้นน้ำที่เราสามารถดื่มสด
ครับ
เราก็เลยนี่แหละไปเข้าโครงการกับกับโครงการพระราชดำริเนี่ยแหละค่ะที่เขาชะงม
อ่าฮะ
เขาจะมีหน่วยเขาเรียกหน่วยไอ้พันธุ์เพาะพืชเนี่ยค่ะก็ไปขอพันธุ์เขามาเขาเรียกพันธุ์สุพรรณห้าศูนย์
อ๋อ พันสุพรรณห้าศูนย์
สุพรรณห้าศูนย์ซึ่งเป็นอ้อยคั้นน้ำที่แต่เนี้ยความหวานก็ตามตามตามคำที่เข้าไปเขาเรียกอะไรนะไปทำโพลใช่ไหม
ครับ
มันมันจะอันดับหนึ่งเลยในความหวานของอ้อยพันธุ์นี้
อือฮึ
ก็เลยเลือกพันธุ์นี้เลยค่ะเอามาปลูกแล้วปรากฏว่าพันธุ์นี้เขาเขาจะชอบพื้นที่แบบนี้คือดินทรายความหวานจะหวานแบบเนี้ยหวานคือหวานกลมกลมหวานหอมนะคะเป็นหมดเลยเอ้ยเอามาเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีไหมเพื่อเป็นการเพิ่มเพิ่มมูลค่าแล้วก็รายได้ที่ได้มาในในในการทำเนี่ยแบ่งให้กับสมาชิกได้ด้วย
อ๋ออ้อยนี่
ค่ะ
มันก็ต้องมีรสชาติไม่เหมือนกันอีกด้วยเหรอ
ไม่เหมือนค่ะอยู่ที่พื้นดินที่ที่ดินที่เราปลูก
อยู่พื้นอยู่ที่พันธุ์แล้วก็พื้นพื้นพื้นดิน
ที่พันธุ์แล้วก็พื้นดินพื้นที่พื้นที่ดินที่เราปลูกด้วยค่ะ
อ๋อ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 ก็เลยได้เป็นสูตรนี้มา
เป็นเป็นสูตรนี้มา
อ่า
ค่ะ
อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าผมเนี่ยชิมไปแล้วสองขวด
ค่ะ
<laughs> ระหว่างรอเข้ารายการ
ค่ะ
ว่าอร่อยมากรสชาติดีแล้วก็ทานแล้วชื่นใจมาก
ใช่ค่ะ
นะครับ
และประโยชน์ของน้ำอ้อยเนี่ยอ่าหลักๆเลยถ้าหากว่าคนที่ไอเขาบอกไอ
อืม
ไอมีเสมหะมากๆเนี่ยน้ำอ้อยเนี่ยมีส่วนช่วยได้ด้วยเลยนะคะเนี่ยในเรื่องของทำให้ขับเสมหะแก้ไอแล้วก็คนที่ท้องผูก
อืม
นะคะน้ำอ้อยเนี่ยมีเขาบอกว่าจะมีสารชนิดหนึ่งที่อยู่ในน้ำอ้อยเนี่ยทำให้กระบวนการในการการย่อยอาหารเนี่ยดีขึ้น
อืม
นะคะ
ครับ
เพราะนั้นประโยชน์ของน้ำอ้อยเนี่ยมีเยอะมากแล้วมันเป็นน้ำตาลหวานธรรมชาติ
เพราะว่าเป็นเป็น เออเป็นธรรมชาติมีน้ำอ้อยแล้วหมดหรือยังครับหมดหรือยัง
ใช่ ค่ะ เกอในอนาคตเนี่ยกำลังจะทำนางเล็ดน้ำอ้อยขนมนางเล็ดน้ำอ้อยเนี่ยก็คือ
อืม เป็นยังไงอะขนมนางนางเล็ด
ขนมนางเล็ดนั่นก็คือข้าวแตน
ข้าวแตนเอ่อบางคนก็เรียกข้าวแตน
บางคนบางคนเรียกข้าวแตนนะคะ ใช่ค่ะอาจจะมีเป็นแผ่นๆทอดเป็นแผ่นใช้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนึ่งนึ่งแล้วก็มาใส่พิมพ์ตากแดดแล้วมาทอดนะคะทอดให้กรอบตากแดดก็ต้องตากตากจนแห้งเลยนะคะตากจนแบบข้าวที่ข้าวแผ่นที่เราตากนะแห้งแล้วก็ใช้น้ำตาลเคี่ยวราดน้ำตาลที่เคี่ยวราดพี่ว่าพี่กาว่าพี่จะใช้น้ำอ้อยนี่แหละเคี่ยวเป็นน้ำตาลด้วย
ครับ
แต่ว่าในส่วนผสมของของข้าวที่เรามาตากเนี่ยเวลาเวลาเราข้าวเหนียวเรานึ่งสุกแล้วเนี่ยมันจะมีการมูนเอามามูนใช่ไหมคะปกติเขาจะเขาจะใช้พวกน้ำแตงโมหรือว่าน้ำกะทิอะไรที่แบบที่เราใช้ในการทำแผ่นอะทั่วไปอะนะคะแต่ของพี่ว่าพี่จะใช้น้ำอ้อยในการมูน
ครับ อืม
ตากแดดแผ่น
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตาม
ได้เลยค่ะเดี๋ยวมีแน่นอนค่ะ
รอติดตามว่าจะ มีแน่นอนเพราะนั้นก็พี่แหม่มกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็พยายามที่จะ
มีแน่นอนค่ะ ค่ะ
สร้างสรรค์ อ่า ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมา แต่ก็ต้องมั่นใจชัวร์ว่า
ค่ะ
มีคุณภาพแล้วก็ดีถึงจะนำออกสู่ตลาดนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เหมือนไข่เค็มตอนนี้พี่ก็ได้อย.แล้ว ประกวดดาวได้สามดาวปีนี้
อืม โอ้โห เก่งจังเลยฮะ ฟังแบบนี้แล้วพี่แหม่มเก่งมากนะฮะทำหลากหลายเลยอ่ะ
ก็ ก็ <chuckles> ก็เรา เราอยู่ตรงนี้เราคิดว่าเราสามารถ ตอบแทนบุญคุณบ้านเกิดที่เรามีอยู่เนี่ย เราอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
อย่างน้อยก็ทำให้ชุมชนเราเข้มแข็ง ทำให้คนในชุมชนน่ะมีงานทำ เป็นรายได้เสริม ถึงว่าแม้จะไม่มาก แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเวลาเขามารวมกันเนี่ย เขา เขาได้อารมณ์ในการคุยกัน ได้ปลดปล่อย ได้พูดคุยเนี่ย มันเป็นการทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นด้วย
ครับ
นะคะ พี่พี่มอง
ก็คือมารวมกันก็เหมือนมาคุย่มา
ใช ใช่ค่ะเหมือนได้แลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อสนุกสนาน แล้วก็ทำงานไปด้วย เราสร้างรายได้ได้อีกต่างหาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วพอสิ้นปีแล้วพี่จะมีปันผล
โอ้โห
มีค่าแรงที่เรามาทำให้
อ๋อ แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวย้อนกลับไปถ้าในช่วงแรกๆเนี่ย
ค่ะ
พี่แหม่มบอกว่ามันก็ลำบากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เพราะว่ารวมกลุ่มกันกี่คนนะฮะ
ยี่สิบห้าคนค่ะ
ยี่สิบห้า คน วันนี้ ยี่สิบห้า
ค่ะ
คนเนี่ย เราจะต้องพยายามที่จะทำให้สำเร็จแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเขา ในช่วงแรกๆผมก็มองว่ามันก็คงยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันหรอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าคนที่จะมาเข้ากลุ่มรวมกลุ่มเนี่ย ถ้าหากว่าเรามองเม็ดเงินเป็น เป็นปัจจัยหลักเนี่ย จะรวมกันไม่ได้
ไม่ได้
คือมองผลประโยชน์เต็มที่ไม่ได้ แต่ว่ากลุ่มเราพี่จะพยายามใส่ในความที่แบบให้อยู่รวมกันแบบด้วยความรักความสามัคคีเป็นส่วนใหญ่เป็นอันดับหนึ่งก่อน คุณมองเงินเป็น อย่า อย่ามองเงินเป็นเรื่องสำคัญ เอาความสุขที่เรามี เอาความสุขที่เราให้ในชุมชนเราเนี่ย ในกับตัวเราเนี่ยนะคะ ไม่เป็นภาระบุตรหลานนะดีแล้วเนี่ย การที่เรามารวมกลุ่มอย่างเงี้ย มีรายได้ถึงไม่มากแต่เรามี
อืม
แต่ถ้าเรามองว่าเราต้องมาเยอะๆ เราต้องได้เยอะๆ มาครั้งมันจะได้คุ้ม ไม่ได้พี่พี่จะพยายามจะบอก
มันก็ไม่ได้แบบนั้น
เพราะกลุ่มเราเป็นกลุ่มที่ตั้งใหม่นะคะ ตั้งใหม่แรกๆเลยนะคะ อุปสรรคปัญหามีแน่นอนในการรวมกลุ่มคนร้อยพ่อพันแม่มันแน่นอนในการที่จะเกิดปัญหา แต่พี่พยายามเกลี่ย แล้วก็ใช้อธิบาย
ครับ
ให้เห็นที่มาที่ไป
อืม
นะคะ ผลดีผลเสีย แล้วเราทำจริงเราให้จริง เราได้จริงนะคะ กลุ่มถึงจะอยู่ยั่งยืนได้
อืมหก
นะคะ
ปีมาแล้วนะครับเดี๋ยวก้าวต่อไปแน่นอน
หกปีแล้วค่ะ ค่ะ
กับ อ่า ผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังจะพัฒนาขึ้นมากับ
ค่ะ
กลุ่มของ อ่า พี่ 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 พี่แหม่มโดยเป็นประธานวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวรอนะครับ ดูว่า อ่า ผลิตภัณฑ์หรือว่าจะเป็นสินค้านะที่จะนำมา
ค่ะ
อ่า ต่อยอดสร้างรายได้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในบางที อ่า ว่างงานหรือว่าบางทีอาจจะทำไร่ทำนาก็จะมีเวลาส่วนหนึ่งเอามาสร้างประโยชน์ดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่แหม่มมองว่าการที่มาอยู่ร่วมกันแล้วก็รักสามัคคีกันเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามองเห็นมองว่าเป็นของดีมากกว่าสิ่งที่เรานำไปขายก็คือคนในชุมชนที่
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
มารวมกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
พี่ก็จะมีสวัสดิการให้ มีให้ คือเรา เรา เราเห็น เราจะ โฟกัสที่คน
ครับ
เห็นความสำคัญที่คนเราสินค้าเราทำว่าเราทำเราอยากได้เงินไหมทุกคนอยากได้เงินหมด
อ่า
แต่ว่าก่อนที่จะได้เงินพี่ว่าเอาความสุขในที่แต่ละคนได้เนี่ยพี่ว่ามันจะโอเคกว่า
อ่าความสุขที่เราได้มา
นะคะ ใช่ที่เราได้รับแต่ที่ในในกลุ่มเราเนี่ยค่ะ
ครับ
เพราะว่าพอสิ้นปีก็จะมีการพาไปศึกษาดูงานอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะของบจากกองทุนหมู่บ้านจากหน่วยงานใกล้ๆเพราะว่าจะมีโรงงานภาคเอกชนเนี่ยนะคะมาสนับสนุนก็มีบ้างเนี่ยค่ะ
ครับอ่ะทีนี้ให้พี่แหม่มได้ฝากของดีบ้านฉันวันนี้มีหลากหลายเน้นย้ำกันอีกนิดหนึ่งว่าเรามีผลิตภัณฑ์อะไรนะครับแล้วก็มีวิสาหกิจของเราที่เข้มแข็งอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็ฝากช่องทางในการติดตามหากอยากจะไปดูช่องทางออนไลน์ก็ได้ หรืออยากจะมาที่นี่ ติดต่ออย่างไรฝากไว้ทิ้งท้ายครับ
ก็สุดท้ายนะคะก็ในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนนะคะ ก็อยากจะให้คนที่ได้ดูรายการนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะรวมกลุ่มกันได้ทำเป็นวิสาหกิจเนี่ยทำทำแบบของพี่แหม่มเนี่ยเอาคนในชุมชนที่ว่างงานหรือว่าคนที่ไม่ได้มีงานทำเนี่ยคนที่ว่างอาจจะเป็นป้าๆในหมู่บ้านเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็ทำกิจกรรมกันโดยเรามองวัตถุดิบรอบตัวเราเราสามารถทำอะไรได้บ้างให้มันเกิดอาชีพให้มันเกิดรายได้ให้มันเกิดความสุขกับคนในชุมชนแล้วพี่ว่าน่าทำมากเลยนะคะแล้วผลิตภัณฑ์ของพี่ที่ทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไข่เค็มสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นมีกรอบไข่เค็มไม่ว่าจะเป็น น้ำอ้อยคั้นสดนะคะของวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่โฮมรักเนี่ยนะคะที่ที่ทำอยู่เนี่ยทุกวันนี้นะคะ มันเป็นการเสริมรายได้ให้กับกลุ่มของเรานะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบเยอะจนแบบสามารถที่แบบเป็นก้อนเป็นกำแต่ว่า นะคะก็เป็นอาชีพเสริมอีกหนึ่งอาชีพที่เรามีรายได้ที่เสริมขึ้นมา มาในคือในความพอใจของเราอะพี่ว่าก็โอเคอยู่นะในในในของแต่ละคนนะนะเพราะว่าแต่ละปีจะมีการปันผลให้จากหุ้นที่เขาถือมีการจ่ายค่าแรงในการที่มาทำแล้วก็เฉลี่ยคืนกับกำไรของสินค้าที่เราทำเนี่ยเขาก็โอเคอยู่นะนะคะในกันเนี่ยอันอันนี้เป็นสินค้าแล้วก็มีเป็นไข่เค็มเนี่ยสามารถนะคะติดต่อสอบถามได้เลยนะคะจากเพจในบ้านไร่ห่มรักแล้วก็หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง ศูนย์ หก สาม สาม เจ็ด นะคะพี่แหม่มนะคะรับทุกทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะแล้วก็มีการส่งออนไลน์พี่แหม่มมีช่อง TikTok ด้วยนะคะชื่อช่องพี่แหม่มบ้านไร่ห่มรักนะคะสามารถเข้าไปติดตามได้นะคะนี่ก็เป็นช่องทางในการติดต่อที่จะสั่งสินค้าได้นะคะใกล้ปีใหม่แล้วกระเช้าของขวัญนะคะต่างๆที่จะส่งให้กับคนที่เรารักสามารถสั่งบ้านไร่ห่มรักได้นะคะเราส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะอย่าลืมทักมานะคะนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับนะ หมดเวลาลงเพียงเท่านี้วันนี้ขอบพระคุณพี่แหม่มสิริกมลพงษ์พัวนะครับประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่ห่มรักขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับแล้ววันนี้นะครับทางทีมงานของเรานะครับลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ